นะครับ
ก็ die เกลียวก็จะเป็นการทำเกลียวนอก
ครับผม
นะครับทำเกลียวตัวผู้นั่นเองถ้าเป็นการตับเกลียว
ตับจะเป็นข้างใน
ก็จะเป็นทำ
ครับ
รูในทำเกลียวใน
ใช่ครับ
นะครับ มันเรียก tap หรือเรียกตาบก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เรียกตาบมาตั้งแต่เรียนแล้ว
ครับ ผมเรียกตับนะพี่
เออนะครับ <coughs> อ่ะทำยังไงทำให้เพื่อนดูนิดนึง
ครับ โอเค อ่านี่ผมมีเพลาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะทำ die ตรงนี้บริเวณนี้ที่ผมไฮไลท์อยู่นะครับ อ่าวิธีการทำนะครับมันจะมีคำสั่งหนึ่งเรียกว่า cosmetic thread นะครับอันนี้ถ้าคนที่ใช้เวอร์ชันสักสองพันสิบเก่าๆก่อน สองพันสิบห้า สิบหก เนี่ยจะรู้จักกันดี
ครับ
ครับเวลาทำเกลียวเนาะ
ใช่
อ่า วิธีการครับ
ก็คือไม่ต้องทำจริง
ใช่ครับมันจะเป็นแค่เฉดเฉยๆนะครับก็คือให้เราเข้าไปที่ข้างๆนะครับกด
ทำสัญลักษณ์อย่างเดียว
อันนี้ลงมาเปลี่ยนเป็น command ตัวนี้นะครับแล้วก็
ครับผม
search เลยว่า cosmetic C เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เป็นสีดำๆนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำๆแล้วก็กดเป็น cosmetic มันจะขึ้นเป็น cosmetic thread นะครับ
ตรีท
อ่ากดเข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะให้เราคลิกเลือกขอบนะครับก็ผมเลือกขอบนี้แล้วกันนะครับขอบนี้แล้วกันนะครับเสร็จปุ๊บ
ครับ
อันนี้มาตรฐานอะไรเราเลือกไปได้นะครับไซส์อันนี้เอาเป็นสิบสี่ จุดอ่ะอันนี้แล้วกัน นะครับ up to next ก็คือขึ้นมาข้างหน้า
สิบสี่คูณหนึ่งจุดห้า
ครับผมสิบสี่คูณหนึ่งจุดห้า
ความหมายมันคืออะไรพี่อาร์มรู้เปล่า
ไม่รู้ครับพี่
โธ่
<laughs> เอาก็ต้องให้พี่อธิบายดิผมเป็นคนเล่นแล้วไง
ความหมายก็คือ เอ็ม สิบสี่ ก็คือความโตของเกลียวนอกความโตที่เราวัดเนี่ยตรงนี้ที่เราเลือกเนี่ยก็คือสิบสี่มิล
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้คูณข้างหลังเป็นระยะพิษ
ครับ
หมายถึงว่า หมุนไปหนึ่งรอบเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็คือวัดระยะ
เพชรได้หนึ่งจุดห้าครับ
ตรงฟันเกลียวข้างบนมันนะยอดเกลียวถึงยอดเกลียวเนี่ยนะครับยอดสามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมสองอันเนี้ยก็คือ
ครับ
หนึ่งจุดห้า
ครับ
นะครับเป็นเป็นเป็นการเรียกของเขา
อื
ระบบ
ม
ระบบเมตริก
ครับพี่
ถ้าเป็นระบบอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น นิ้วต่อฟันต่อนิ้วนะครับก็จะเป็นสมมติว่าในหนึ่งนิ้วเนี่ยเขาก็แบ่งว่าหนึ่งนิ้วอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ครับผม
จะมี ยอดเกลียวเท่าไหร่ สมมติมีสิบ
ครับ
สิบเกลียวนิ้ว
ครับ
นะครับก็จะมีสิบเกลียวอยู่ในหนึ่งนิ้วแบบนี้นะครับก็ก็แยกกันแบบนี้
อ๋อ สิบเอ็มครับผม
เพราะฉะนั้นไซส์เนี่ยเขาจะใกล้ๆกัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับก็เวลาเราเลือกใช้เวลาเราไปซื้อน็อตเนี่ยเขาจะมีน็อตนิ้วน็อตหุ่นใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
กับน็อตที่เป็นเกลียว M แบบนี้เกลียวมิลนะครับก็ประมาณนี้เอาไว้เอาไว้อาจจะทำให้ดูหลังๆ
ใช่ ครับผมได้นะครับพี่ก็ standard เลือกได้นะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
Machine Thread
แล้วแต่เราเลย
ครับผมโอเคผมติ๊กถูกเลยนะครับ ปุ๊บ
ปึ๊บ
อ่า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อันเนี้ย
อ้าวหลอกลวงประชาชน
นะครับ คือจริงๆมันทำเสร็จแล้วครับแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเฉดคือ
เอาเหรอ
default ของโปรแกรมมันจะไม่ได้เปิดเฉดให้นะครับให้เรานะครับมาคลิกขวาที่ตัว
อืม
annotation ตัวนี้
ครับ
นะครับคลิกขวาเลือก detail
นี่ปึ๊บ
ปุ๊บอ่า
นี่ไงปิดไว้
อ่ามันจะเลือกเป็น shade cosmetic thread นะครับอันนี้คือ default โปรแกรมมันปิดไว้อยู่แล้วนะครับให้กด ติ๊กถูกแล้วกดโอเคปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นเฉด
นี่ไงมาแล้วเป็นเกลียวแล้วเห็นไหม
ใช่
ดูไม่ออกดูห่างๆไม่รู้ว่ามันเป็นร่องจริงไม่เป็นไม่เป็นร่องจริง
ครับ ใช่แต่ว่าอันวิธีเนี้ยคือค่อนข้างดีเพราะว่ามันจะไม่ค่อยกินทรัพยากรเท่าไหร่
อืม ใช่ครับก็คือเราเคยทิปทิกเรามีการทำตีดเนี่ยมาหลายครั้งแล้วแหละนะครับก็คือตีจริงก็คือเป็นเกลียวจริงๆเลยทำเป็นกัดร่องเป็นนู่นนี่นั่นเป็น
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
จริงๆเลยแต่ว่า ก็เอาจริงๆแล้วถามว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ได้เอาโมเดลไปปริ้น ทรี ดี แล้วจะมาลองขันจริงอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วเวลาไปทำ drawing สัญลักษณ์เกลียวมันก็ไม่โผล่มาด้วยมันก็จะเป็นเป็นรูปของเกลียวจริงๆซึ่งมันให้ขนาดอะไรไม่ได้
ใช่ครับ ครับผม
นะครับทำงานกับมันค่อนข้างลำบากแต่ว่าวิธีนี้แนะนำถ้าเราไม่ได้นำโมเดลไปปริ้น
ครับ
ทรี ดี ไปตามทรีดี
ครับไปทำจริงๆใช่
printer อะไรพวกนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปทำให้มันเหมือนเราใช้สัญลักษณ์ตามมาตรฐานของ
ครับ
drawing ของเรา
ครับอันเนี้ยจะง่ายกว่าครับ
นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับคลิกปุ๊บเลือก
ครับผม
Cosmetic Teeth
ครับผม
แล้วก็เลือกขนาดเลือก standard ของเราเข้าไปว่าเราจะไปสุดแค่ไหนอะไรยังเลือกได้อีก
ใช่ ใช่ อ่า